ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
หนึ่งเด่นนักประสาน สองยอดนักวิชาการ สามจุดประกายงานนวัตกรรม นางสาวรัศมีจันทเริง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี อายุ สามสิบแปด ปี เริ่มบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมอายุราชการ สิบ ปี เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ พยายามศึกษาแนวทางการดำเนินงาน คิดหาเครื่องมือที่จะช่วยในการทำงานให้บรรลุเป้าหมายของงาน มีจิตอาสาในการทำงานหน้าที่ที่รับผิดชอบ ประกอบด้วย หนึ่ง การบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปท.และกชชสองค สอง งานควบคุมดูแลระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบประชุมทางไกลต่างๆ สาม งานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยทำหน้าที่ผู้ช่วยเลขานุการ สจพจ.อุบลราชธานี สรุปผลงานเด่น สาม ปีย้อนหลัง หนึ่ง งานครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทำหน้าที่ผู้ช่วยเลขานุการ คณะทำงานในระดับจังหวัด นำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล นำเสนอข้อมูล และติดตามงาน จนประสบความสำเร็จ เป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆ และเป็นต้นแบบนำมาขับเคลื่อนในปีต่อมา ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนจังหวัดอุบลราชธานีได้นำผลงานเสนอชื่อเข้ารับรางวัลเลิศรัฐอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี สร้างระบบการช่วยเหลือครัวเรือนด้วยเมนูแก้จนระดับจังหวัด สร้างระบบการรายงานและติดตามผล ส่งผลให้การขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนของจังหวัดอุบลราชธานีมีผลงานความก้าวหน้าในระดับต้นๆของประเทศ และได้รับคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับอยู่เสมอ สาม มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประชุม เช่น ระบบ Zoom Cloud Meeting ระบบ WebEx มาช่วยในการจัดประชุมทางไกล เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้ทั้งผู้จัดประชุม ผู้เข้าร่วมประชุม และองค์กรอีกด้วย สี่ มีการใช้ระบบเครื่องมือต่างๆจาก Google ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายมาใช้ในการวางระบบในการทำงาน เช่น Google Sheet Google Form Google Drive Google Map และ Google Calendar เป็นต้น ส่งผลให้งานสามารถขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ แม้จะอยู่ในช่วงสภาวะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และยังช่วยประหยัดงบประมาณให้กับทางราชการเป็นจำนวนมาก ห้า งานผลิตสื่อเพื่อสื่อสารสร้างการรับรู้ สร้างการเรียนรู้ และสื่อสารภาพลักษณ์กับองค์กร เช่น คลิปวิดีโอ อินโฟกราฟิก การจัดรายการวิทยุ ข่าวสาร และสื่อสารมวลชน ทุกช่องทาง โดยร่วมกับทีมงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนระดับจังหวัด ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จนได้รับการชมเชยจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับอย่างต่อเนื่อง จากผลงานดังกล่าวข้างต้น ถือเป็นความภาคภูมิใจที่นางสาวรัศมีจันทเริงได้มีโอกาสนำความรู้ประสบการณ์มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
ครับผมนายสมเพชรสร้อยสคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าข้าราชการนั้นเป็นผู้ที่ ทำงานให้ประชาชนชื่นใจ ที่จะสามารถทำงานให้ประชาชนชื่นใจนั้นข้าราชการผู้คนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ สามารถที่จะทำหน้าที่ครองตนครองคนครองงานได้ที่สำคัญนั้นต้องทุ่มเทเสียสละ ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่าข้าราชการในปัจจุบันนี้ นะครับมีจำนวนไม่มากนักที่จะเป็นผู้มีคุณสมบัติดังกล่าวนะครับแต่ผมขออนุญาตยืนยันว่าสำหรับข้าราชการผู้นี้คือนาง รัศมีจันทเริงนั้นนะครับ เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวก็คือเป็นทั้งผู้มีความรู้ความสามารถ นะครับสามารถที่จะดำรงตนโดยการครองตนครองคน ครองงานและก็ครองพื้นที่ที่สำคัญนั้นทุ่มเทและเสียสละนะครับที่สามารถยืนยันนั้นเนื่องจากว่าข้าราชการท่านนี้เคยทำหน้าที่เป็นพัฒนากรที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคำเหมือนแก้วจังหวัดยโสธรในขณะที่ผมทำหน้าที่เป็นนายอำเภอคำเหมือนแก้วและในปัจจุบันนี้ข้าราชการผู้นี้ท่านก็มาทำหน้าที่เป็น นักวิชาการพัฒนาชุมชน ชำนาญการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ผมได้มาทำหน้าที่เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดโดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นฝ่ายเลขานุการในการขับเคลื่อนนะครับ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนข้าราชการผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่นะครับผู้ช่วย ฝ่ายเลขานุการและที่สำคัญในการบันทึกในการในการพัฒนาระบบข้อมูลนะครับของสจพระดับจังหวัดนะครับให้ผู้บังคับบัญชาในแต่ละระดับแล้วก็ติดตามข้อมูลรวมทั้งการรายงานผลข้อมูลในระบบนะครับให้เป็นไปด้วยความถูกต้องและก็เป็นปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความทุ่มเทและก็เสียสละเพราะฉะนั้น ผมจึงขอยืนยันว่า ข้าราชการรายนี้คือนางสาวรัศมี จันทเริงนะครับตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนั้น เป็นผู้ที่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงอย่างยิ่ง ที่จะได้รับการคัดเลือกเป็น นักพัฒนาชุมชนดีเด่นของเขตตรวจราชการนี้เป็นอย่างยิ่งครับ
สิบนิ้วประนมกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสและสนับสนุนการทำงาน ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานภาคีเครือข่ายที่ช่วยทำให้งานประสบความสำเร็จ ขอสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานในหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความสามารถให้ดีที่สุด ตลอดไป